นี่นะคะออเดอร์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เกือบ หนึ่งพัน บ้านแล้วนะคะ จะบอกนะสำหรับวันนี้นะคะ ดีใจด้วยเพราะเราให้ทองให้เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยเกือบครึ่งเลยสำหรับกล่องราคา หนึ่งร้อย บาท รอรับนะคะ ขอคนรีวิวด้วยนี้รีวิวใครได้ทองใครเครื่องเอ่อได้เครื่องใช้ไฟฟ้ารีวิวให้ด้วย แล้วอันนี้คือกล่อง หนึ่งพัน บาท กล่อง หนึ่งพัน บาทอันนี้ขอบคุณมากๆ ให้ทองทุกกล่อง และจะบอกนะคะ ฝากไว้ด้วยสำหรับใครที่ ซี เอฟ ในอีขนเพชรเพจหลัก หรือ Facebook เพชรกิติเดชสมตนนะคะ โอนผ่านธนาคารกสิกรเลขที่บัญชี ศูนย์ สี่ สอง หนึ่ง แปด หนึ่ง สี่ สี่ ศูนย์ หก ชื่อกิตติเดชสมตนเท่านั้นไม่ว่าจะยอด หนึ่งร้อย หรือยอด หนึ่งพัน บาทนะคะ บัญชีอื่นคือโจรทั้งหมดไม่รับผิดชอบนะคะ แล้วถ้าใครอยาก เอฟ เพิ่ม พิมพ์ราคา หนึ่งร้อย บาทแล้วทักเพจได้เลยนะคะ โอนปุ๊บ รอตอบรับตอบช้าอย่าว่ากันนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ เร็วๆนะใครจะเอานะคะ เอาเลยนะ เอาเลยนะ มีหนึ่งร้อยกับ หนึ่งพัน นะจ๊ะ เอาเลยจ้า